A B C D alphabet T the singles pop pop ka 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 skr pop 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 and a pop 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 boom.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันเลยด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอดของผมใน part ที่หนึ่ง นะถามว่าทำไมมาเล่น part ที่หนึ่งอีก เพราะว่าผม reset เครื่องไงครับ ผม reset เครื่องแบบเหมือนเราซื้อเครื่องมาใหม่อ่ะเออผมเลย reset นะเพราะว่าโทรศัพท์ผมมัน รู้สึกว่าพื้นที่มันจะน้อยนะครับแล้วเวลาคลิปมันก็อัดได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ผมก็เลย reset เครื่อง ผมก็เลย reset เครื่องนะครับ โอเคก็เอาชีวิตรอดใหม่แล้วผมก็ลืมลองไฟล์ไว้ด้วยลองไฟล์ของไอ้ Minecraft อะ โอเคเราตัดไม้กันก่อนเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผม reset เครื่องเพราะว่า Minecraft ของผมเวลาเล่นมันชอบเด้งออกครับผมก็เลย reset เครื่องเอาซะเลย โอเค ผมก็เลยแก้ปัญหาในการ reset เครื่องแม่งที่เสียงซอมบี้ด้วย เอ้าค้ามาทำไมเนี่ยโอ้ย ครับผิดครับครับผิด สวยอู้ครั้งเดียวได้เลย มาอยู่กับผมเถิด
Two thousand years later.
นอกจากพื้นโอ้ ว่าจะเป็นสีกับท่านผู้ชม ตรงดีเลยเยี่ยงนี้ อันไหนก็โอ้เจอแครอทแครอทแครอทของดีนะดิ เออสูหมู่บ้านนี้แม่งมีของดีว่ะ potato ด้วยเอามา ขอบคุณครับไม่ครับ ไม่มีปลาวะถ้ามีปลาจะเอาแมวอยู่ จับแมวมาเลี้ยงเลยนะ วันนี้ โอ้ของกิน เคใช้ได้อยู่วันเนี้ย ที่มีแครอทผมก็ชอบแล้วหมู่บ้านอะ โอเค ขอฟางหน่อยละกันอาหาร โอเค ไปเจ้านกน้อยเดี๋ยวไปหาที่สร้างบ้านกัน รู้สึกว่าหิวข้าวอีกแล้ว หิวข้าวเหลือเกิน โอเค เอ้ยทำคุกกี้ได้เลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวเราทำคุกกี้กินดีกว่า อุ้ย โอ้โห ดีนะผมไม่ครับหมดท่านผู้ชม เหลือโกโก้บินอีกนิดเดียวเอง ขนมปังมันกินได้เยอะกว่านั้นเนี่ย ขนมปังได้เยอะกว่าแต่แม่งครับคุกกี้มาละ ไม่เป็นไร
สิบนาทีต่อมา
อู้หมู่บ้านนั้นที่สอง เกินไป ที่ผมไม่ได้เตรียมมานะแมปอะ ผมผมเล่นผมมาเจอเองนะ สวยชูการ์เคน เกินไปสองหมู่บ้านเลยเฮ้ย หมู่บ้านนี้หมู่บ้านใหญ่สัตว์ด้วย สัตว์ด้วยเดี๋ยวก็ยึดเป็นบ้านของตัวเองแม่งให้หมดทุกหลังแม่งเลย โอ้โห ตัวสองหมู่บ้านเลยพอดี หมู่บ้านใหญ่เกิน เออเดี๋ยวดูละจะสร้างบ้านตรงไหน ใกล้ๆกับหมู่บ้านนั่นแหละ หมู่บ้านใหญ่นะหมู่บ้านนี้ ใช้เวลาเวลาเวลาที่ยิ้ม โอเคใช้ได้อยู่ของอ่ะ ไม่ได้มันน้องฉันพูดจริงๆ เอาผมจะกินอาหารไม่ได้จะแลกของ เท่าหน่อย เท่าหน่อยครับ ท้อเลย โอเค ครับของยาวๆนะเดี๋ยวผมขอกอคลิปเลยแล้วกันว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป ท่านผู้ชม เกินไป สปาอะไรวะเนี่ย เกิน เกินไปท่านผู้ชมเจอสปาอะไรก็ไม่รู้ของเต็มละเฮ้ย อุ้ย หูเจอเอนชาร์ดอินฟินิตี้ บิดรถมา ฟักทองยังนะครับ เคสติงมากันพาวเดอร์เก็บมาเพื่อเราเราเราต้องได้ใช้อยู่แล้วกันพาวเดอร์ เดี๋ยวอะไรออกดีวะ เอาอุ้ยเอาขดเอาไม่ไม่เอาหนังออกเอานี่ออกแล้วกัน นี่ท่านผู้ชมอย่างฟูอ่ะเดี๋ยวผมขอขุดถ่านก่อนนะ ผมเจอที่ทราบว่าผมแล้วท่านผู้ชม เจอที่ทราบว่าผมแล้ว ขอหน่อยละกัน โอเค อ่ะเป็นทางนี้นะครับ ไปกันเลยไปกันเลย ที่สร้างบ้าน อุ้ยน้องหมา จะเก็บหมาไปด้วยนะ หมา จะกินไหม โอเคตามมา พี่จะพาน้องมาอยู่กับพี่อ่ะน้อง โอเคผมน่าจะใช้แถวๆนี้แหละ ที่สร้างบ้านนะ คือว่าจะเป็นแถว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 นี้เลยนะ แถวแถวนี้แหละนะเออตรงนี้แหละตรงที่โล่งๆตรงนี้ จะตรงนี้แหละแม่งอยู่กับภูเขา เคลียร์ตรงต้นไม้ต้นนี้เลย พี่เราขอคาบหีบก่อนละกัน ดีเกินดีเกิน เดี๋ยวขอปลูก <laughs> ขอปลูกไว้เลยนะ ขอปลูกเลยละกัน โอเค เรียบร้อย เก็บของกันอะไรที่ไม่ได้ใช้ก็เก็บไป ขอหินหน่อยนะครับ จะมืดแล้วท่านผู้ชมรู้สึกได้ว่าจะมืดแล้ว จริงด้วยไป เดี๋ยวขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับสำหรับ part นี้ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไป เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม